เอาจริงป่ะที่เรียกว่ากันแดดกันแก่เพราะว่าตัวแรกเลยมันจะเป็น ฤทธิ์ reverse anti aging ทำให้เซลล์ที่มันกำลังชราอยู่อะเปลี่ยนกลับไปเป็นเซลล์ที่มันเด็กลงอะตัวที่สองสารปลอบประโลมผิว เวลาที่ผิวของเรามันมีความอักเสบอะมันจะไปกระตุ้นการแก่สารปลอบประโลมผิวเนี้ยมันจะเหมือนไปยับยั้งกระบวนการอักเสบมันทำให้ผิวของเรามันมีความสงบมากขึ้น เป็นสารสกัดจากใบบัวบกชื่อว่า Asia glucoside แล้วก็ใส่เป็นตัวซาแคลนอะสาหร่ายอยู่ตรงซอกหินอะสิวฮอร์โมนที่แบบหน้าแดงเยอะพอใช้กันแดดชมพูอะแล้วมันได้ตัวซาแคนเข้าไปอะมันจะทำให้แบบเหมือนไม่เคยแดงมาก่อนอะส่วนตัวที่สามสารต้านอนุมูลอิสระลงไป มันก็จะไปจับอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดการอักเสบอะโยนทิ้งออกไปเลยการอักเสบอะมันก็จะเกิดน้อยลง ตัวกันแดดอะมันสามารถกันแก่ได้ itself อยู่แล้วอะไอตัว ยู วี บี อะมันจะทำให้ผิวของเราไหม้แล้วก็ทำให้แก่ แต่ถ้าเป็นตัว ยู วี เอ อะคือมันจะทะลุชั้นหนังแท้ลงไปแล้วก็ทำให้แก่ไปเลย ซึ่งตัวกันแดดที่เป็น SPF ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกอะมันจะกันรังสีพวกเนี้ยไปเลย ผิวมันก็เลยไม่แก่ และอย่างพอตัวเนื้อทาง่ายซึมง่าย ทาซ้ำได้ทาได้เรื่อยๆอะมันก็เลยไม่รู้จะแก่ยังไงเหมือนกันอะ